สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆลุงป้านาทุกท่านเลยนะครับ ผม Lek นะครับ จากช่อง Lek เดินในป่าครับ ซึ่งวันนี้นะครับ ผมก็มากับน้องๆสองคนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมต้นไม้คนป่าครับ
คนนี้ชื่ออะไรครับ
น้ำมนต์ครับ
ก็มากับน้องน้ำมนต์นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ ผมก็ได้มากับน้องต้นมันนะ เผื่อพี่ๆ เอฟ ซี ลุงป้านาทุกคนเนี่ยอาจจะคิดถึงน้องต้นมันกันนะ ก็นะครับ น้องต้นมันก็จะพาผมมาเยี่ยม
อาจารย์ครับ
ใช่ ต้นมันก็จะพาผมมาเยี่ยมอาจารย์ของน้องต้นมันนะ ก็อยู่อีกไกลนะ อีกไกลไหมต้นมัน
ไม่เท่าไหร่
อืม ก็ไกล ไกลพอสมควรแล้วก็
วันวันนี้พวกเราไม่ได้เอาพวกของกินมาให้เลย
ใช่ ใช่ใช่ไม่ได้เอาของกินมาให้คือ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่แน่พรุ่งนี้เอาของกินมาให้อาจารย์ครับ
ใช่ครับ ก็อาจจะเอามาให้พรุ่งนี้ก็ต้องขออภัยนะครับที่ไม่ได้เอาของกินมาให้นะ
ใช่
ผมนี่ก็ ช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยมีเงินเลยนะ ก็ถ้าเกิดว่าได้เงินจากการทำ YouTube ก็ ก็จะเอาเงินจากตรงนี้ไปสนับสนุนอาจารย์ของน้องต้นมันให้ด้วยนะ
ใช่
ก็นะครับ คลิปนี้ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ผมรบกวนพี่ๆลุงป้านาทุกท่านเลยนะ อย่ากดข้ามโฆษณาผมเลยนะ
และฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ถือว่าเป็นการ ใช่ครับ กดกระดิ่งนะ ก็
อืม
โอเคครับ ผมรบกวนแค่นี้นะครับ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกดติดตามผมเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยครับน้องต้นมันกับน้องน้ำมนต์ก็จะนำผมไปนะกระเป๋าผมก็หนักพอสมควรแล้วทุกคน มีหม้อด้วยนะ
อาจารย์ไม่ค่อยดี
ผมกล่าว ผมกล่าวว่านะครับ ผมเนี่ยจะเยี่ยมเมื่อยอ่ะคุณ
ฮะ
เยี่ยมเมื่อยอ่ะ
เออ
เมื่อย
เกยูเหรอ
อ๋อทางหลังว่ามานอนไหมน้องบอกไม่นอนนะ น้องจะมาดูอาจารย์ของน้องอย่างเดียวนะเอามาโอ้อ่ะฮะ
เย่
นี่ใช่เยี่ยมมาโอ้อ่ะ
ต้นมากูเลยอยู่ละ
น้องมันก็บอกว่าอาจารย์ของน้องก็น่าจะอยู่นะ น้องก็กำลังหาอยู่นะว่า น้องเนี่ยจะไปทางไหนต่อนะ ซึ่งน้องน้ำมนต์เนี่ยเคยมาไว้เนาะครับผม ผมก็ไม่ได้ไปทางไหนต้นมันอยู่อยู่เลยไปทางนู้นนะ
อาจารย์ไม่ค่อยดี
ก็นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสอีกเช่นเคยนะครับ ที่จะได้มาอัพคลิปให้กับท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยได้รับชมรับฟังนะ ก็นะครับ เผื่อใคร เผื่อใครใคร เผื่อพี่ๆท่านใดเนี่ย ที่ยังไม่รู้จักผมนะ ก็คือผมเนี่ยเป็นน้องชายของแดงนะครับ น้องชายแท้ๆนะครับ ของเลสเดินเข้าป่านะครับ แล้วก็น้องชายของวัดเดินป่าเดินเขานะครับ
ก็
ฮะ
我要数学。
ชสู้
เออแล้วฉันพ่องครูลูกนะครูลงครูอ่ะ
ไม่หรอ
เออ
น้องน้ำมนต์บอกว่า ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้บน บนภูเขานู้นนะ ไปดีไหม
ไม่เรียนละ
ลงไปนะ
น้องไป
อันตรายใช่ไหม
อย่างเข้าเยอะ
ใช่
น้องมันบอกว่าได้ยินเสียงอะไรนะ แต่ว่าจะไปหาอาจารย์น้องต้นมันดีกว่านะ เอาให้เดี๋ยวนะต้นมัน ทางชัน
เดี๋ยวพี่ตาโย
อยู่พูดอะไร
โย
เดี๋ยว
อืม
มันนำทางไว้นะ มันนะชินทางแล้วก็ มีประสบการณ์มากเลย
ที่น้ำอยู่
น้องน้ำมัน
โอ้โอ้ อีกช่วงไปเถอะ
คนที่นี่ที่ไหนครับผมไม่เคยเจอเลยครับ เฮ้ย เนไซ ได้ยินเสียงอะไรไหม
เฮีย
อูหมา
เนี่ยคือไอ้ทุกคน
มา
นี่น่าจะเป็นที่อยู่ของอาจารย์ของต้นมันนะ
จ้า
ผมจะลงไปดูก่อนนะ
พี่ดำ
ฮะ
อูหมา น้องเมียวอ่ะ
ทุกคน อาจารย์ของต้นมันนะทุกคนครั้งแรกนะที่ผมมาเจอเนี่ย
น้องมันตา
แต่ที่ผมเคยมาเจอเนี่ยผมไม่รู้ใช่อาจารย์ของต้นมันเลยนะ
กูคุยเยอะ给小姑，给小腿啊。
อืม อืม
เออ
มันบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเอาข้าวเดี๋ยวเอาน้ำเดี๋ยวเอาขนมน้ำมาให้นะ
就七月三文米嘛，
ฮะ
七月三文米。
เออดู มันเขาในตัวแห้งลงนะ
有那几个嘞？
啊？
七月六给八来，
อาจารย์ถามว่าเป็นใครนะ
哟，那那。
呃，没得嘞。
有没那啥？那是要是啊。
有那就谁要了，有那过来。
ไอ้อีเมย Lek ปีนะปีนะ
对呀，
啊比，
比喏，
อืม
嗯。
那呜呼嘞，
โอ้เรือบุยตะว่องลู่เฉพาะเรา เคยเด้อ
那一个压一个嘞。
要有呢。
เกอยู่นะเยใส่เยอะ เนเนใส่ใส่เยอะนะ
嗯，บาดูกา
嗯。
ก็นะครับ
快，
เหมือนแกพูดไม่ค่อยไหวนะ
不吧。
ผมยังไม่ได้ไปกราบไหว้
嗯。
คือตอนนี้คือไม่ได้เอาอะไรมาให้กับอาจารย์น้องต้นมันเลยนะ มันแกน่าจะหิวมากนะผมว่านะพรุ่งนี้เนี่ย
是包的是啊，
嗯。
เออสปอยแบบชี้น้องสิอ่ะ
谁了有有些东西有呢？
一一百送一百谁呀？
เออเบอร์เบอร์เชียร์แหละ
别塞，一百谁呀？
有些那有朋友，
我没啥，谁呀？很好。
那个。
行了行了。
อาจารย์นะผมยังไม่เคยเจอท่านเลยนะ
วันเลยคน
อ๋อนี่น่าจะเป็นถุงขนมที่พี่แสงได้เอามาให้กับอาจารย์ของต้นมันนะ ผมต้องขออภัยจริงๆนะครับที่ไม่ได้เอาขนมมาให้กับ อาจารย์ของน้องต้นมันนะ
เรียนดูก่อน
เออดูเสียนะ
อืมดีละ
ก็เขาบอกว่ามาถ่ายภาพถ่ายนะถ่ายได้ครับ อันนี้จะไปไหนต่อดีต้นมัน
เดี๋ยวน้าฟ้า
น้องฟ้าท่านนะ
我有七小的，
อืม
เดี๋ยวผมบอกให้น้องน้ำมนต์ถือกล้องให้ดีกว่านะ
他家，
น้ำมนต์
嗯，
ช่วยช่วยเยอะไอ้เยอะเทโทรศัพท์ตรงเท
有时呀，那就头。
嗯，สบายดูก็
น้องน้ำมนต์เนี่ยเอา เอาอะไรนะไม้เท้านะให้กับ อาจารย์น้องต้นมันนั้นอาจารย์ก็บอกว่าก็ขอบคุณมากๆ
这是那奥米啊，
อืม
เอามีหุ้งยาวแน่
别些。
โยชูเออาดูอ่ะ ดูฉลองไข่นะ อยู่นะไอ้โยที่ไหน ดูจะเจอวังแท้ อ่า อันนี้ก็คือ มีอะไรติดตัวไหม จะไปดูกันนะว่าอ่า มีอะไรติดตัวบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่อุเชีย
Đầm mấy.
อุชงอยู่เราจะใครก็
这种爱是要啥？
เดี๋ยวเดี๋ยวไหม
你总爱了。
ขอขอไฟไฟนะ
ขอใช่ครับทุกคนผมเนี่ยมีไฟฉายแค่ลูกเดียวนะ
เลย
ซึ่งลูกเนี้ยผมยืมพี่ตั้มมาด้วยนะทุกคน
อืม
ไฟฉายของผมเนี่ยหายไปไหนไม่รู้ลูกนึงนะ
สบายดูก็
อืม
ตอนนี้ผมก็มีของติดไม้ติดมือมาให้กับ อาจารย์ต้นมันมานะ อันนี้คือจะกลับกันมาไหนนะต้นมัน
เดี๋ยวก็แบบนี้
เอ้ยรู้สึกว่ามันมีสร้อยพระอยู่นะ ใช่ไหมเนเนเนถึงเข้าอะไรนะพ่องพ่องเสีย
เสียบ่เมื่อย
นี่แล้วก็
เสียนะ
อืม
เบอร์อะไร พ่องเสียสูงเครื่องนะ
อืม บ่เมื่อยเอ้ยเอ้ยพี่เสีย
เบอร์อะไร
พี่ใหญ่ปะ
พ่องเสียนะเยอะเออสูงเครื่องนะพ่องเสีย
อืม อืม
อืม
ไม่ไม่ได้นะทุกคน
ใช่
พี่เขาจะให้พระ ผมบอกให้ไม่ได้
ใช่เพราะว่า
ยอม
ผมก็ไม่เคยได้ต้นไม้นะครับไม่ได้ ผมก็ไม่เคยรู้จักท่านมาก่อนยังมีของดีไหมท่าน คือด้ามมนต์เนี่ยผมก็ไม่ได้มา
那么谁先大米呢？过来，给我送我。
แล้วต้นมันสอนนะ
有啊，ช่องอยู่
嗯
อยู่เข้าไปช่อง 那么有เออ
เออ
ของกูอ่ะ
กี่นะ
嗯嗯，สบายดูก็
อืม
嗯。
ก็จังพี่
กำลังนะ
排了谁呀？
哎，มาท้าย了，
อาเฮีย
嗯，
อืม
อืม
我不爱好吧？
拜拜。
有มาเบอร์เชียครับ
嗯。
แล้วมันก็จะกราบไหว้ ก็เหมือนสวดมนต์อะไรภาวนาสักอย่างนะ
อืม นะ
มันก็ว่าขอให้ปลอดภัยนะ
ดิลิเบอร์
อ่า
ผมก็ต้องกราบไหว้ครับ
ลิเบอร์กูกูเบอร์
เออก็เอาของพี่อ่ะ อืม เนี่ยได้ขอพรไว้นะ เนี่ยขอพรให้ ผมเนี่ยอยากจะบอกว่าผมเนี่ยได้ขอพรให้ จากอาจารย์นะผมขอว่าขอให้คนที่ดูคลิปนี้ทุกคนนะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะ ผมขอจากอาจารย์น้องต้นมันนะอาจารย์น้องต้นมันนะศักดิ์สิทธิ์มาก แล้วก็ ผมบอกไว้ว่าขอให้พี่ๆป้าๆนะทุกท่านเนี่ยที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะ ผมขอให้ทุกๆคนเลยนะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาเลยนะครับ ซึ่งแถวนี้ก็ไม่รู้ว่าใช่เทือกเขาตะนาวศรีหรือเปล่านะ ที่ผมมาเนี่ย ก็อยากจะมากราบไหว้อาจารย์น้องต้นมันมากๆเลยครับ ก็โอเคขอบคุณที่รับชมคลิปนี้มากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ ผมเลิกเรียนเนี่ยกลับมาจากบ้านเนี่ยเดี๋ยวจะเอา ขนมน้ำข้าวนมอะไรแบบนี้มาให้อาจารย์ของน้องต้นมันนะ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
นะ
ฮะ